โดนโกงค่ะเอาไข่ออกสามใบได้ไหมตังพี่ขาดอยู่สามบาทมีลายได้ล้านกว่าบาทสวัสดีค่ะเจนนันพันล้านนะคะอายุ52ปีค่ะจบปหกเองค่ะเป็นเจ้าของบริษัทละเหมาก่อสร้างนะคะอยู่ที่สมุทรสาครค,คะ่ะเปิดมา10ปีแล้วก็ตอนนี้ก็ยังดําเนินการอยู่นะคะแต่ที่ดําเนินการอยู่เพราะว่า มันเป็นติดพันมาตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วค่ะตั้งแต่โควิดมาธุรกิจเริ่มสุดตัวลงซึ่งเมื่อก่อนนะคะเปิดบริษัทมาปีหนึ่งมีผลประกอบการอยู่ประมาณ25ล้านถึง30ล้านบาทต่อปีนะแต่ตั้งแต่โควิดมา3ปีที่แล้วนะคะจนมาปี2564นหนักกว่าเดิมออกค่ะทุกคนโดนโกงค่ะ <laughs> กระโดดไปรับงานราชการค่ะทุกคนแต่ไม่ได้รับเองนะคะเป็นไปรับรั์เขาเพราะว่าบริษัทเราไม่ได้เคยคอนแทคกับราชการช่วงแรกๆก็เบิกได้ดีค่ะงานทั้งหมด รับอยู่ประมาณ25ล้านบาทแต่พอจะลองมวดสุดท้ายทุกคนทราบใช่ไหมคะว่างานราชการมันไม่มีแอดวานซ์ค่ะทุกคนเราก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงให้เขาก่อนพอเอาไปลงปุ๊บมวดสุดท้ายเราคิดว่าเราจะได้5ล้านบาทเพราะว่าเราสมม่งงวดงานไปแล้วกลายเป็นว่าทั้งทุนทั้งกําไรหายหมดเลยค่ะทุกคนเขาให้ทนายความแจ้งมาว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาเหมือนโดนอะไรทุ่มหัวคือเหมือนสติจะแตกเลยนะช่วงนั้นจนตั้งสติได้ว่าโอเคโดนโกงใช่ไหมก็จริงๆเราทำหลายทางคะ่ะแต่มันไม่ไม่มันรู้ผล เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เงินหมดเลยจนที่สุดก็ไปร้องเรียนที่ในวังอะแต่ก็ยังไม่ได้ผลเลยคนที่เขานั่นคือเขาก็มียศสูงอะก็เลยเราเลยทําเขาไม่ได้จนมาวันหนึ่ง ต้องไปเบิกเงินในในออมสินนะคะออกมาหมดเลยทองก็ขายรถ11คันขายไป6คันคางหมดเลยก็ยอมรับสภาพไปค่ะแต่รายจ่ายมันเท่าเดิมทุกคนวิกฤตแม้กระทั่งว่าแค่กระปุกไปซื้อมาม่าก,กับไข่เอาไข่ออก3ใบได้ไหมตังค์พี่ขาดอยู่3บาทเนี่คือคือจุดต่ําสุดคือจุดพีคแล้วจนมีความรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องหาอะไรทําทช่วงนั้นเราชอบไปเข้าไปในทิกตอกแล้วก็มาเจอแอปแอปหนึ่งค่ะทุกคนก็คือแอปดรอปดิทักเข้าไปในทิกตอกว่าเ้สนใจเพราะว่าไม่ได้สต็อกสินค้า ลแล้วก็ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งด้วยจนถึงวันนี้8เดือนมีรายได้ล้านกว่าแอปตัวนี้มันหลอกลวงหรือเปล่าโน่นนี่นั่นแต่พอเรามาสัมผัสเรารู้รู้สึกว่าใช่นี่เลยมันทางออกของเรามีทุกอย่างให้อ่ะอยากรู้อะไรไม่ต้องเสียตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากขอบคุณนะคะบอสภูมพานะคะที่สร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาที่สร้างรายได้ให้กับลากยาก่าในทีมงานแม่มีอายุ60-70ก็ทำได้ต้องขอบคุณบอสจริงๆขอบคุณระบบดอกดทิที่สร้างตัวนี้ขึ้นมาค่ะ